ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ อันนี้เก็บเห็ดมาแล้วเราก็จะมาทำเห็ดกันนะจ๊ะ อันนี้ก็คือจะทำแบบ ซอสเห็ด ก็จะมีกะทิ มีเห็ด มีกระเทียม มีหอม มีพริกไทยนะจ๊ะ ฝรั่งนี่เขาจะใช้แบบเป็นครีม แต่เราไม่ใช้ครีมนะจ๊ะ เราจะใช้แบบเป็นกะทิ กระเทียมนะคะ หอมใหญ่ พริกไทย แป้งข้าวโพดนะคะ ก็จะมีเห็ดนะคะ นี่นะคะ ก็คือได้เห็ดมาแล้วเราก็ต้องมาทำกิน นี่ก็คือใส่ น้ำมันมะกอกนิดนึง ทีนี้เห็ดตัวนี้ถ้าเกิดว่าซื้อในห้างก็โลนึงก็ประมาณ 15 ยูโรนะจ๊ะ ก็คือเฟฟฟานิง ทีนี้เก็บมาเองก็เลยเนี่ยจะมาทำให้สามีกิน ก็คือทำเหมือนฝรั่งแต่ว่าเราไม่ใช้ครีม จะใช้แบบเป็นกะทิแทน นี่เลยก็เลยมาเจียวนี่กระเทียมกัน กระเทียม แล้วก็หอมนะคะ หอมใหญ่ แล้วก็จะใส่ พริกไทย อันนี้ก็เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ก็คือทำให้แบบยังไงอะ ให้เป็นแบบ แข็งๆหรือมัน ให้เหนียวนิดนึงคือเป็นครีมอะใส่แป้งข้าวโพด นี่หอมแล้ว หอมมาก ทุกอย่างหอมแล้วเราก็จะใส่เห็ดนะจ๊ะ นี่เลย อันนี้พี่บอกให้เลยว่าอร่อยนะคะอันนี้พี่ทำบ่อยให้แฟนพี่กิน ถ้าเกิดว่าใส่ไก่ด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่ไม่ใส่ไก่วันนี้ เพราะเราไม่มีไก่ก็เลยนี่ทำแต่เห็ดซะ ใส่กะทิ ก็คือแป้งข้าวโพดก็จะทำให้เหนียว แบบเป็นอะไรอ่ะ เป็นเหมือนครีมอ่ะ นี่เลย อันนี้ฝรั่งเขาจะกินแบบทางนี้ เขาจะไม่เหมือนคนไทยนะคะ คนไทยนี่ก็จะผัดกะเพรา จะแกงเห็ด แต่คนไทยนี่เขาจะกินแบบเยเกอร์โซส หรือว่านี่แหละ ก็คือเป็นเห็ดกับครีม ซอสครีมหรืออะไรนั่นแหละ แล้วก็กินกับข้าวก็ได้ กินกับเส้น เส้นแบบที่ฝรั่งเขากินกันน่ะ นี่เลย เห็นไหม แล้วเราก็จะมาเติมกันนะคะ เติมเครื่องปรุงกัน กะทิ เครื่องปรุงก็จะมีเกลืออย่างเดียวนะคะ เกลือช้อนชาหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดอยากจะใส่ชูรสก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้พี่ว่าเห็ดมันจะเลี่ยนๆแล้ว ก็คือไม่ใส่ฝรั่งเขาจะไม่ใส่อันนี้ นี่มันก็จะเป็นครีมอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะกินกับข้าว กินกับเส้น กินกับมักกะโรนีหรืออะไร หรือเส้นสปาเกตตี้ หรือเส้นบ้านเขาอะ พี่ก็ไม่มีเส้นให้ดูนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อันนี้ครัวสาวใต้วันนี้ก็จะมาทำซอสเห็ด นี่ เราก็มาทำซอสเห็ดกินกันวันนี้ นี่ อันนี้ฝรั่งสองคน คือซอสเห็ดจะกินซอสเห็ดนะจ๊ะ วันนี้ฝรั่งจ๋ามาแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ